จนสาวเจ้าลำแพนล้มลง ท้องของเธอไปกระแทกกับของแข็ง
ดื้อทำไมวะ เมียไม่ชอบไงสบายทั้งชีวิตเนี่ย โถ่ ใช้กำลัง นี่ รออยู่นี่ก่อนนะ เดี๋ยวพี่เนี่ยไปกินเหล้าย้อมใจก่อน เดี๋ยวมามอบความเป็นผัวให้ <laughs> รอก่อนด้วย <laughs> อุ้ย ใช้กำลังด้วย
ส่วนทางด้านพี่สาว
น้ำเพน
ช่วยด้วย
ลำพวง
น้ำเพน น้ำเพน น้ำเพน
พี่พวง
พี่มาช่วยแล้วน้ำเพน
ฉันไม่เป็นอะไรอะ แม่ เป็นยังไงบ้างอะ
แม่ตายแล้วน้ำเพน
รู้ว่าแม่ตาย สาวเจ้าลำแพนกลับตกใจ
พี่สู้แม่ไว้ไม่ได้พี่ขอโทษ พี่ขอโทษน้ำเพน พี่ขอโทษ พี่รับปากกับแม่แล้ว แม่ก็ห่วงเองกับหลานพี่ต้องพาเองกับหลานกลับบ้านไปแพนแข็งใจหน่อย แพน
ถึงกับตกใจ
แพนเอ็งเป็นอะไรฮะน้ำแพนเอ็งเป็นอะไร
เจ็บท้องอะ
เจ็บท้อง เอาน้ำแพนพี่จะทำคลอดเองก็แล้วกัน ช่วยด้วย
เจ็บปวด รวดร้าว รวดร้าวเครือจะคลอน ระทวยทอด โอ้ นาด โอ้ย หวาดผวา ใจ แม่จะขาดแล้วจะขาดแล้ว ลูกจ๋า
แข็งใจแพนเอ้ย
แม่แทบวาย ชีวา จงช่วยที ไม่ไหวแล้ว
และแล้วสาวเจ้าลำแพนก็คลอดลูก
คลอดแล้วคลอดแล้ว คลอดแล้ว แพน แพน หลานป้า แพนเองดูสิ นี่ เองได้ลูกชาย หล่อเหมือนพ่อมันเลย
พี่พวง ลูกฉันแข็งแรงดีใช่ไหมพี่
ลูกเองแข็งแรงดี เองแข็งใจหน่อยแพนพี่จะพาเองไปโรงหมอนะเองไหวไหม
ฉันไปไม่ไหวแล้วพี่
แพน เองแข็งใจหน่อยนะเชื่อพี่นะแพนไป
แต่ว่าฉันคงจะไม่ได้มีโอกาส ที่ฉันจะได้อยู่ดูแลลูกฉันได้อะพี่
แพนเองอย่าพูดกับพี่แบบนี้สิ รีบกลับไปกับพี่
เห็นสร้อยเส้นนี้ไหม พี่แก้วเขามอบให้ฉัน ฉันฝากพี่เก็บเอาไว้ให้ลูกฉันด้วย
พี่จะเก็บไว้ให้หลานนะแพนนะเองอย่าเพิ่งห่วงอะไรห่วงตัวเองก่อน
ฉันไม่ไหวแล้วพี่พวง
นะแพน
สัญญากับฉันได้ไหม พี่ต้องรักลูกฉัน ให้เหมือนกับลูกแท้ๆของพี่ ฉันฝากพี่ดูแล ลูกฉันด้วย
แข็งใจหน่อยนะแพน
พี่ต้องรักลูกฉัน ฉันรัก พี่
ไปแพนเองแข็งใจไปพี่จะพาเองไปลง
และแล้ว สาวเจ้าลำแพนก็ลาโลกนี้ไป สร้างความเสียใจให้กับอีพวงผู้เป็นพี่ ต้องมาสูญเสียทั้งแม่และน้องสาว
พี่ไม่เหลือใครแล้วแพน ทำไมเองทิ้งพี่ไปแบบนี้แพ
แพน
น
มาแล้วครับไอ้เหี้ย
แพนจ๋า